อ้าวสวัสดีฮะ
สวัสดี
วันนี้มาทำอะไรฮะ
มาอัดวิดีโอ
มาอัดวิดีโอกูยังเห็นมึงซ่อมปืนอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
คุณพาม
โอเค ฮะ
คุณพามทำหน้าที่อะไรครับในรายการ
จะตัดต่อ
ครับ
ออกแบบ
โอเคฮะ
วาดรูป
โอเคอ่ะ
<laughs> วาดไปแล้ว นะ
ถามอะไรดีวะ คุณพามครับ
นะ
เกมที่คุณโปรดปรานคือเกมอะไรฮะ
อายุ เกม พีเด
ชอบที่สุดในบรรดาเกมนะครับ
ชอบที่สุดในบรรดาเกม เพเด
ครับ แล้วคุณชอบเพย์เดย์ภาคไหนครับ
ภาค2
โอ้โห ยาวไปไหมนะ
ถามอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะถามอะไรดีอ่ะอัดโดย ไม่ได้คิดอะไรเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ สกัดคลิปแป๊บ
นามีนะ
คุณพานเป็นตัวอะไรในรายการฮะ
ฮะ
คุณพามเป็นยังไงในรายการฮะ
เป็นใครเหรอ
ไม่คุณพามเป็นยังไงในรายการผมเนี่ยเป็นตัวเกรียน
เป็นอะไร อ๋อ อืม เออ
คุณพามเป็นคน ให้ความสุข
ใช่ ใช่ <laughs> ไม่บอกหรอก อายุ ทิ้งจะตัดสายทิ้งไปอย่างนี้
เยี่ยม
ห้าแล้วห้าแล้ว
คุณพามครับ คุณพามฮัลโหล ฮัลโหลคุณพามพราม ฮัลโหล ฮัลโหลพามพามไปไหนพามพามพามไม่ได้ยินเสียงพามเลยพาม พาม เดี๋ยวขอสักคัดคลิปแป๊บนึงฮะมันไม่ได้ยินเสียง พอดีเมื่อกี้มันไม่ได้ยินเสียงครับ คุณพามโชว์ควงบาริซองได้ไหมครับ ทำไมพามไม่ได้ยินเสียงวะ พามปิดไมค์เปล่า เออ
ได้ยินยัง
ได้ยินละ คุณพามโชว์ควงบาริซองนะฮะ
จะบอกบาดีซองหาย
เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่บาริซองละ
แต่จะถามอะไรอีกอ่ะ ตอบได้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องเรียน
คุณพามครับ สุขาเต็ม20คุณพามได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ
สุขะเต็ม20คุณได้เท่าไหร่ครับ
ฮะ ความสุขเต็ม20
ทุย สุขาฮะสุขาศึกษาฮะ
สุขาศึกษา
เออ
ไม่ทราบ
อ้าว
ไม่ใช่โครงการอะไรของข้า
เออ คุณพามทำเสียงน่ารักสิฮะ
วันนี้ฮะวันนี้ เนี่ย
สวัสดี
เนี่ย
ดีฮะ
เนี่ยเนี่ย
ครับครับสวัสดี
เนี่ยเนี่ย
โอ้ย อ้าวเข้าหน้า
มีอะไรจะถามอีกอะ
คุณพามอยากให้ผมถามอะไรฮะ
ถามเรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เรื่องเรียน
เฮ้ย
อัดอยู่วะเนี่ย
อัดอยู่ฮะ
อุ้ย เตียงแม่งแรง โดนฟาด
คุณพามครับผมจะมีอะไรจะบอกฮะ
ฮะ
คุณพามต้องไปที่ปลอดคนก่อนฮะ คุณต้องไปที่ไม่มีคน
นี่ไงปอดคน มีพ่ออยู่คนหนึ่ง
ฮะ
ปอดคนแล้วเนี่ย
โอเคฮะ เดี๋ยวขอสกัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ คุณพามฮะ
ฮัลโหล
คุณพาม เพื่อนรักของคุณพามชื่ออะไรฮะ
เพื่อนรัก
ครับ
ชื่อหมีภู
อ๋อชื่อหมีภู ผวนด้วยไหมฮะ
ไม่ต้อง
โอเคฮะ โห เต็มตัว เหมือนคุณพามจะเป็นคนรักสัตว์นะฮะ
รักษา นี่
รักสัตว์มีหมูด้วย
มาดิ
หมู
เป็นหมู
มีหมูและหมีภู
มีหมูแล้วก็หมีภู
มีภูและมีโดราเอมอน
ยังไม่หมดแค่นี้
แล้วไปพาดูประชาชนกัน
โอ้ประชัน
ประชาชนชาวเท็ดดี้แหละ
ตอนกลางคืนเดี๋ยวตอนกลางคืน
อุ๊ย ฉันเจอเพื่อนแล้วอ่ะ
เพื่อนเหมือนกันด้วยแต่ไม่มีขน นี่มัน
ก็
กัดขนขาด
อย่างนี้
ตัดหัวมันไปแล้ว
จะตัดคลิปคงไม่แป๊บเดียวแล้วมั้ง
ไม่แป๊บเดียวแล้ว8 นาทีแล้วเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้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 ได้ที่แล้วได้ที่แล้วโอ้ย
เฮ้ย
มันจะเลทแล้วนะ
ตัดคลิปคงไม่แป๊บเดียวแล้วมั้ง
ไม่แป๊บแล้ว มันแป๊บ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 เลย
ไม่แป๊บแล้วล่ะ ไม่ใช่แป๊บอย่างนั้น
เฮ้ยตอนกลางคืนเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามานี่กันเดี๋ยวเปิด
แล้วจะจบยังไงในคลิปนี้
เมื่อกี้ใครฮะ
น้อง
น้องชื่ออะไรฮะ <laughs> ดูหน้า
ก็โบเคนบัตเตอร์ไฟมาดิ ได้บนแรกของ โบเคนบัตเตอร์ไฟ
ไหนลองยิงดิ
ขอเตือน นะ
ยิงดิฉันก็ไม่อยากตาย
เฮ้ย เฮ้ยเก๊เฮ้ย
ยิงกระสุนด้วยเนี่ย
พามยิงเลยยิงแล้วปิดคลิปเลย
หายิงแล้วปิดคลิป
เออ
ได้
ยิงให้ท่านผู้ชมตายไปเลย
นี่เอาเลยก็คือผู้ทดลอง
ไม่ขอหันกล้องหน่อย
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
สปอย
เฮ้ยเอาเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่นะเว้ย พร้อมตัว บารี่
โอ้จริง
จิบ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 เจ๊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 
ไหนลองยิงนี่พามันยิงไม่ได้จริงหรอก
เฮ้ยสเกล สเกล เฮ้ยสเกลไม่ใช่อันนี้ดิ สเกลต้องอีกอันหนึ่ง
ปลายเดือนที่สองปรังรังรัง
นี่ สเกล
รัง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  ดูสเกลดิ มีไม้ด้วย
อ่ะกดไม้ไป
ไม้เบสบอล
สเกล
ถือไซแมนอยู่ ปัก เข้าหน้า
คือคุณหมอ
ไม่ด้วย
แต่แต่
เอ็งปิดกล้องทำไมอ่ะ
มันจะได้ไม่เห็นหน้าเราไง
ปิดกล้องมา
เร็วก็
จบคลิปจบไงเนี่ย
เออยังจบไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่จบใช่ไหม
ไม่จบอะ
เนี่ยเจอในกระเป๋า
อ่ะ พาม มันเน่มันเน่มันเน่ควักมือเรียกเลย
ฮะ
บอกลาท่านผู้ชมสิจะปิดละ
ฮะ
บอกลาท่านผู้ชมสิ
บ๊ายบาย
โอ้โหง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ยร้อน
<laughs> เฮ้ยแล้วมันจะได้ปิดไหมเนี่ย
ฮะ อะไร
แล้วมันจะได้ปิดไหมเนี่ย เล่นอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องปิดกันละเนี่ย
เจลาโตเจลาโตป้าดู
อะไรวะ
เก้าเล่นอย่าง
เข้า
เงียบดิ ของพ่อ
นะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ
และจบคลิปจบไงเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้เย่เฮ้เฮ้ นี่ต้องจบแบบท่านผู้ชม
ฮัลโหลโอเย
นี่ต้องจบแบบท่านผู้ชม ตอบแทนท่านผู้ชมหน่อย
กลับเข้าสู่รายการ RPG SLENDER
นี่ตอบแทนท่านผู้ชมหน่อย คุเต็มเต็ม <laughs> เอาบ๊ายบายครับ ฮิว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 ไม่ต้องจบแล้วเนี่ย